ปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีดัดคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM ไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยเนี่ยก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะนี่เซิร์ฟนี้เลยนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับแนว comedy สวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะเซิร์ฟนี้นะครับรองรับคนได้ประมาณ 300 คนเลยนะครับก็เป็นเมืองเปิดใหม่ด้วยนั่นเองฮะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะทางเซิร์ฟนะครับมี whitelist ด้วยนะครับแค่เข้าไปที่ Discord นะครับก็เป็นการรับ whitelist แล้วนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการกดเข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับไม่ต้องสอบไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแค่เข้าไปที่ Discord นะครับมันจะเป็นการกดรับยศอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการได้ whitelist โอเคแก้สิวลานะครับเราก็ทำการกด Connect ปั๊บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อผู้ชมเข้ามาเซิร์ฟนี้นะครับมาเล่นครั้งแรกเลยนะฮะก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ในคาสิโนเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีข้อความนะครับกด E นะครับเพื่อทำการรับบัตรผู้เล่นใหม่นะครับก็ทำการกดตัว E ไปนะครับแต่ว่าพี่ได้มาแล้วนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกดF1 ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์แป๊บหนึ่งนะครับส่วน Twitter นะครับก็เดี๋ยวนะ โอเคลืมควบคุมตั้งค่าด้วยเมาส์นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ใช้เมาส์ได้แล้วนะครับโอเค Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็มีคนลงรูปเพียบเลยนะครับไปตกปลานะครับประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F2 นะครับF2 นี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือ UI กระเป๋านะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด F3 นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับโอเคก็ทำการกดเข้าไปอันแรกนะครับอันนี้นะครับก็อันแรกเลยก็จะเป็น dance นะครับนี่มี dance แบบว่าเป็น TikTok ด้วยนะครับเป็นท่าทางมาใหม่นะครับนี่โคตรเท่นะครับส่วนพ็อปนะครับก็เป็นการถือของไอ้ประมาณนี้ โอเคนี่ก็เหมือนแบบว่าเป็นดูดบุหรี่นะเท่ๆหน่อยนะครับคาบบุหรี่เอาไว้ โอเคแล้วก็ต่อมากด F5 นะครับ F5 ไม่มีอะไรกด F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลนะครับแล้วก็ต่อมากด F9 นะครับก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้เงินดีนะครับก็น่าจะเป็นพวกเพชร1เม็ดก็ประมาณ200 บาทนะครับมีปลาหมึกด้วยนะปลาหมึกก็1ตัวประมาณ150นะครับจนถึง200เลยนะโอเคพวกกล้วยแปรรูปนะครับ60จนถึง100 บาทประมาณนี้ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม F10 นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็มีด้วยกันประมาณ5แบบนะครับก็จะมีอุ้ม มีขี่หลังแล้วก็แบกจับเป็นตัวประกันนะครับมีทั้งหมดประมาณ5อย่างด้วยกันเอ๊ะ5อย่างปะวะ1 2 3 4อ๋อ4อย่างนะครับขออภัยด้วยนะครับมีอุ้มมีขี่หลังแบกจับเป็นตัวประกันนะครับ4อย่างโอเคแล้วก็ต่อมากด delete นี่ก็จะเป็น scoreboard ก็ตามนี้เลยนะครับโคตรเท่นะโอเคก็จะเป็นชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์เลขกระเป๋าอาชีพแล้วก็ชื่อเซิร์ฟมี ping นะครับแล้วก็จำนวนนะครับของผู้เล่นทั้งหมดประมาณกี่คนนะครับประมาณนี้เลยตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ7คนนะครับอันนี้คือพี่อัดช่วงตอนเช้านะฮะคนก็อาจจะยังน้อยๆหน่อยนะครับ แล้วก็กดตัว K นะครับปุ่มตัว K ก็เป็นการเปิดเมนูวงล้อนะครับอันแรกก็เป็นการถอดเสื้อผ้านะครับก็สามารถเล่นได้นะครับก็เป็นลูกเล่นอีกระบบหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับนี่กาลาดเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับว้าวสวยงามมากๆนะครับโอเคก็ทำการเปิดแผนที่ดูกันนะครับนี่ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่กาลาดสีเหลืองนะครับกาลาดเหลืองแล้วก็จะมีกาลาดสีแดงนะครับกาลาดฟ้าประมาณนี้นะครับอันนี้คือภายในเซิร์ฟนะ ในส่วนของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ทำการเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ20,000 บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับแจกมาให้เยอะมากๆเลยจำนวน 20,000 บาทนะครับในตัวประมาณ 10,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 10,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีโทรศัพท์มาให้ฟรีนะครับมีกาชาเริ่มต้นนะครับมาให้10 ลูกนะครับก็น่าจะสุ่มของทั่วไปนะครับบัตร New Player นะครับทั่วไป7วันนะครับแล้วก็บัตรประชาชนโอเคบัตรดีสกินแล้วก็บัตรศัลยกรรมประมาณนี้เลยนะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีเหรียญเป็นเหรียญไกด์นะครับแล้วก็ใบขับขี่ประมาณนี้เลยส่วน รถเริ่มต้นนะครับเราก็ทำการกดเปิดเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้รถเริ่มต้นมาแล้วนะครับแต่ว่ารูปภาพก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาเริ่มต้นนะครับนี่ก็เดี๋ยวทำการเปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เป็นเพชรมาว่ะคุณผู้ชมว้าวเปิดมาครั้งแรกก็ได้เพชรแล้วอะครับ โอเคก็ทำการเปิดต่อเลย โอเคครับเราได้เป็นถุงมือทำงานมานะครับหน้าถุงมือนี้น่าจะไปไว้จกปูนหรือเปล่านะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ โอเคด้านหน้านะครับก็จะเป็นโต๊ะอะไรอะว้าวมีโต๊ะป๊อกเด้งให้เล่นด้วยนะครับจำนวน3โต๊ะด้วยกันนะครับก็เป็นโต๊ะพนันนะคุณผู้ชมนี่ ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับอยู่ที่ กระดาษเหลืองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะครับไปเราก็ทำการเข้าไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft AFK นะครับเราก็สามารถ craft อันนี้ได้นะอันนี้ก็เป็นรถล้ำค่ารุ่นหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นหมวดประกอบรถยนต์ โอเคส่วนโต๊ะนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft อาหารนะครับเราก็สามารถ craft อาหารได้นะครับก็เอาไว้กินนะครับอันนี้เป็นข้าวปลาทอดนะครับแม่เห็นแล้วน่ากินมากเลยโอเคปะเราก็ทำการไปเบิกรถกันดีกว่านะครับส่วนใครที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็มา5คนนะครับก็รับรถทำงาน100โลจำนวน1คันแล้วก็บัตรส่วนลดรถสปอร์ตนะครับ2ใบแล้วก็ฟรีกุญแจตู้นะครับส่วนมา15คนนะครับก็รับรถทำงาน100โลนะครับจำนวน2คันด้วยกันนะครับแล้วก็บัตรส่วนลดรถสปอร์ตนะครับ2ใบแล้วก็บัตรส่วนลดซูเปอร์1ใบนะครับฟรีกุญแจตู้นะครับประมาณนี้เลย โอเครถเริ่มต้นนะครับเราก็ทำการกดเบิกเลย เป็นรถกระบะนี่เอง โอเคก็ทำการกดขึ้นรถเลยไป แล้วก็จุดต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะครับไป let's go แล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น สภาเมืองนะครับเซิร์ฟนี้มีสภาเมืองด้วยนะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้เลย แล้วก็จุดต่อมานะครับโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็ด้านหน้านะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเคนี่เลยนะครับก็มีคนอยู่ด้วยนะครับนี่คือโรงพยาบาลนะเดิมๆเรียบๆง่ายๆนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเราก็ไปที่สอนอกันดีกว่าไป let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้สอนอด้านหน้าก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเหมือนกันนะครับก็เรียบๆง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่าในร้านค้ารถนะครับมีรถอะไรขายบ้างนะครับถ้าเกิดว่ามีรถ mod นะครับเดี๋ยวพี่ทำการซื้อสักหนึ่งคันแล้วกันนะเดี๋ยวดูว่ามีรถคันไหนที่แบบว่าถูกใจนะครับก็ซื้อ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ไปก็จอดรถไว้ตรงนี้เลย โอเคส่วนจุดซื้อรถนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยก็ทำการกดตัว E นะครับ นี่นะเปิดมาก็เป็นรถประมาณ 20,000 บาทนะครับ รถเริ่มต้นก็มีนะประมาณ 5,000 12,000 ก็มี จักรยานนะครับแล้วก็รถทั่วไปนะครับรถแนวสปอร์ตซุปเปอร์คาร์นะครับ รถแนว SUV ก็มีนะครับประมาณ40 โลแล้วก็รถแวนนะครับประมาณ100 โลนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคไปเราก็ทำการออกไปข้างนอกกันนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับรับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับจำนวนมากเลยนะก็รับทั้งตำรวจนะครับหมอแล้วก็ช่างนะครับใครอยากเป็นหน่วยงานไหนนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับ โอเคแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีรถ mod ด้วยเดี๋ยวพี่ทำการเสกรถ mod มาให้ชมนะสักหนึ่งคันละกันเนาะ นี่ก็เป็นคันนี้เลย Ferrari นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการทำความสะอาดรถแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงโคตรเท่ลองฟังเสียงกันหน่อยคุณผู้ชม นี่เป็นไงเฮ้ยโคตรเท่ Ferrari 458นะครับคันนี้ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคอยู่ตรงนี้เลยนะครับไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกัน แล้วก็ในส่วนของจุดนี้นะครับก็คือจุดอะไรอ่ะ อันนี้เป็น war zone นะครับเซิร์ฟนี้มี war zone ด้วยนะก็อยู่ตรงนี้เลยส่วนจุดต่อมานะครับ ตรงจุดนี้ไปเดี๋ยวพี่ขอทำการแวะไปดูที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับอุ้ยเรียบร้อยเสียหลักโอ้โหด้านข้างบุบเลย โอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของนะครับก็นำของทุกอย่างนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับ โอเคเผื่อใครหาไม่เจอนะครับก็อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับหลังจากที่เราไปดูที่จุดขายของมานะครับ โอเคนี่เลยนะครับอันนี้ก็คืออู่ช่างนะครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้ช่างก็ยังไม่มีนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับเดี๋ยวทำการเปิดแผนที่ดูก่อนว่าเราจะไปที่ไหนกันดีนะครับโอเคตอนนี้ภายในเมืองก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแถวๆตรงนี้นะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็อยู่ไหนโอเคอยู่นี่เลยนะครับที่สนามบินทะเลทรายไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับที่ทางนายกจัดนะครับก็ตอนนี้นะครับมี กิจกรรมนะครับชิงธงนะครับแล้วก็เก็บ AirDrop นะส่วนเวลาเก็บ AirDrop นะครับแล้วก็พวกชิงธงก็สามารถไปดูได้ใน Discord นะครับเขาก็จะมีเวลาบอกนะครับมีเวลาให้เล่นนะครับว่า AirDrop ลงตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเลเวลแล้วนะโอ้โหคันนี้วิ่งเกือบ300นะโอ้โห270แล้วตอนนี้ เราก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับ ทางด้านหน้าเลยนะเลเบลเซิร์ฟนี้นะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคก็ทำการจอดรถเอาไว้ตรงนี้เลย ไปเราก็ทำการเดินเข้าไปดูกันนะครับ โอเคทางด้านซ้ายมีอะไรไหมไม่มีนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft กิจกรรมนะครับนี่เลยก็จะเป็นกุญแจตู้เซฟนะครับปูน กล่องซ่อมไฟนะครับประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับก็เหมือนกันนะนี่ก็มีบูปินนะครับการันตี โอเคแล้วก็มีอัปเกรดบวก1ด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เซฟ โอเคก็สามารถเก็บของได้นะครับส่วนโต๊ะตรงนี้ล่ะ โอเคก็ไม่มีนะครับนี่เป็นโต๊ะ craft สำหรับแก๊ง โอเคแล้วก็เป็นเหรียญแก๊งแล้วก็เป็นบัตรประกันตัวนะครับ แล้วก็งานผิดกฎหมายนะครับที่โดนตำรวจจับนะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะตอนนี้ก็ทางเซิร์ฟมีแค่จกปูนนะครับแล้วก็ขายยาทั่วไปนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็ส่วนงานถูกกฎหมายนะครับ โอเคหรือว่าอาชีพนะครับทั่วไปที่แบบว่าเราต้องหาเงินนะครับเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับก็มีอะไรให้ทำบ้างนะภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีพวกเก็บเห็ดเก็บส้มเก็บมะม่วงนะครับเก็บกล้วยขุดเหมืองแล้วก็มีเก็บGEM นะครับเก็บข้าวแล้วก็มีตกปลาแบบ AFK ด้วยนะครับแล้วก็ตกปลาแบบธรรมดาก็มีนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำอาชีพกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนี้เราจะไปทำอาชีพนะครับเดี๋ยวขอทำการแวะร้านค้าแป๊บหนึ่งนะครับยังไม่ได้แวะเลย โอเคก็จอดรถไว้ตรงนี้เลย โอเคก็ทำการกดตัว E ก็จะมีขนมปังน้ำเปล่าชุดซ่อมโทรศัพท์แล้วก็ถุงมือทำงานโอเคพี่ก็ทำการซื้อเอาไว้เลย เรียบร้อย ตอนนี้นะครับเราก็ขับรถมานอกเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นจุด เก็บต้นกล้วยนะครับไปแล้วก็ทำการไปเก็บกล้วยกันโอ้โหกล้วยอันเบลเลอร์เลย โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเก็บ ก็ถือว่าเก็บเร็วพอสมควรเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้กล้วยมาเพียบเลยนะประมาณ6อันแล้วนะครับก็เก็บได้สูงสุดประมาณ100อันเลยนะกล้วยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราทำการไปเก็บส้มดูนะครับนี่อยู่ใกล้ๆเลยอันนี้ก็คือลูกส้มนะครับ โอเคกด E เพื่อการเก็บเหมือนกันนะก็เก็บเร็วมากๆนะครับคุณผู้ชม โอเคตอนนี้เราก็ได้ส้มมาแล้วนะครับส่วนส้มนะครับก็เก็บได้ประมาณ100 อันเหมือนกันนะคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปเซิร์ฟนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่ทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist นะครับไม่ต้องสอบไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแค่เข้าไปที่ Discord นะครับก็เหมือนแบบว่าเป็นการรับยศ whitelist แล้วนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทำการกดเข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับโอเคใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์ใต้คลิปนี้เลยโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก